ปึ๊บ โอเคค่ะครูเก๋มีคำถามนะคะ
ค่ะ
ว่าพอดีเพื่อนๆนะคะเขาฉีดโบท็อกกันบ่อยเยอะมาก สามสี่
ค่ะ
เดือนก็ฉีดอีกฉีดอีกอะไรประมาณเนี้ยมันมีผลต่อหน้าระยะยาว
ค่ะค่ะ ค่ะ
เราก็เลยจะถามครูว่า เครื่องตัวเนี้ยช่วยได้ไหมคะ
เชื่องตัวนี้นะคะโบท็อกเนี่ยถ้าใครต้องการว่าเฮ้ยเวลาฉีดแล้วจะทำให้สลายนะคะแต่คนที่มีปัญหาว่ามันมีสองกรณีคือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับอ่าใครที่ฉีดแล้วมันไม่สลาย
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถเอาเครื่องนี้สลายได้
อ๋อ
เพราะว่าที่เป็นก้อนแล้วก็ไปห้อยตรงแถวคาง
ค่ะ
แถวที่มันไม่มีได้รูปอะค่ะนั่นคือโบท็อกไม่จริงใช่ไหมคะโบท็อกของปลอมนะคะอันนี้เราพูดเรื่องอ่าถึงพูดถึงเรื่องโบท็อกเลยเนาะฟิลเลอร์ที่ไปฝังที่แบบเขาอ่าเราไม่รู้ว่าเขาอะไรมาทำนะแต่ว่าผ่านไปห้าปีมันยังเกาะที่ผิวหนังเหมือนเดิมมันไม่สลาย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ โบท็อกปลอมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ค่ะ ค่ะ
ค่ะนั่นก็คือเครื่องนี้ช่วยสลายได้ค่ะ
โอเค
ช่วยบำบัดได้แล้วก็คือปรับรูปหน้าให้ได้ด้วยนะคะ
โอ้ อย่างงี้แจ๋วนะคะเหมือนกระตุ้นกล้ามเนื้อเปล่าคะ
ค่ะแล้วก็ไม่ไม่ไม่ใช่ใช่ไปกระตุ้นกล้ามเนื้อแล้วก็ไปสลายตรงที่เป็นก้อนๆเป็นอะไรเงี้ยค่ะเอาสลายออกหมดเลยแต่อีกหนึ่งกรณีใครที่ทำโบท็อกเราไม่รับเพราะว่ามันจะสลายนะคะ
โอเค ค่ะ อ๋อโบท็อกซ์
คือคนที่กลัวสลายคนที่แบบเขาต้องอยู่ได้หกเดือนใช่ไหม
อ๋อ โอเค ค่ะ
รู้สึกมันเต้นไหมโดนไหม
อื
อืมอ่านั่นแหละค่ะอันนี้ก็เมาเรื่อง
ม อ๋อ ตอนนี้คือให้
ตอบคำถามด้วยนวดด้วยนะคะครูเก๋ทำงานสองอย่างนะคะในพร้อมกัน
ค่ะ ครูเก๋คะแล้วอย่างนี้นี่
<laughs>
เอ่อ ถ้าคนที่ฉีดโบท็อกมาสามารถที่จะทำได้ แต่ว่าต้องให้โบท็อกมันสลายไปก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้เราก็มาปรับอ่าเขาเรียกอะไรยกกระชับหน้าลิฟต์หน้านะคะ
โอเค โอเค
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเอ่อใครที่ทำฟิลเลอร์ก็ทำได้นะคะ
อือฮึ
มีอะไรอีกนะที่เกี่ยวกับอ่าหน้า
อืม
คิ้วที่มีปัญหา
คิ้วด้วย
คิ้วที่ใครที่คิ้วห้อยอ่ะเขาเรียกอะไรคิ้วตกอ่ะ
ค่ะ คิ้วตก
ไม่ต้องไปสักนะคะครูเก๋การันตีว่ายกให้เลยนะคะ
อื
คิ้วหรือหรือหรือใต้ตาที่เป็นแบบว่าตุบๆพองๆอ่ะภาษาไทยเรียกว่าอะไรที่มันจะเป็นแบบว่าตาตกอ่ะ
ม อ๋อค่ะ หนังหนังตาตก
เรายกได้ค่ะเรายกได้ไม่ต้อืงไปตัดหนังตานะ
อ ม โอเคค่ะอ๋อ
ค่ะ
เยี่ยมเลย
เพราะว่าทำครั้งแรกคุณรู้สึกได้เลย
ค่ะ
ครั้งแรกคุณรู้สึกได้เลยค่ะ
ครูเก๋ทำพริ้วมากเลยนะคะ ถุงมือที่มีเข็มฝังอยู่เนี่ย <laughs> สวยมากเลยค่ะ อืม แจ๋วเลย อื
คุณลูกค้าบอกว่าโดนเลยนะใช่ไหมคะ
ม โดนเลย เนี่ย
ปกติอ่ะอาจจะไม่รู้สึกนะคะแต่ว่าพอเราไปใช้เครื่องนี้ก็จะรู้สึกเลยว่ามันใช่
ค่ะอืม
เนี่ยเป็นตั้งแต่เนี่ยค่ะแข็งมากนะคะเนี่ย
แข็งใช่ไหมคะ
แข็งมากเลยนะคะเนี่ยื
อ ม
ดูค่ะนี่นี่ค่ะเส้นนี้ค่ะเส้นนอกนี่ค่ะ
อืม อื้อฮือ
เส้นนอกกับเส้นในอือหือเป๊ะ
โอ้ เป๊ะเลย โอ้โฮ อย่างกับถุงพองลมเลย
ก็ใช้เครื่องนี้ง่ายๆค่ะรูดไป ยังไม่ขัดขั้นถึงว่าแข็งเป็นกระดานเป็นเหล็กนะคะ
อืม ค่ะ แล้วก็
ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่า
อืม
เขาเอ่อคุณคุณลูกค้านี่คือออกกำลังกายนะคะ เพียงแต่ว่าร่างกายอาจจะแบบว่า
ใช่ค่ะ
stretching ไม่ enough เนาะ
อืม
stretching ไม่พอ
ค่ะ แล้วอย่างงี้นี่ เอ่อ เรา เรามี เรามี <tsk> เขาเรียกว่าอะไร เรามีกำหนดใช่ไหมคะว่ากี่นาที
ใช่ค่ะ มีหกสิบ
อ
หกสิบ หนึ่งชั่วโมงเรากำหนดได้เลย
ืม อืม
เราสามารถปรับว่าได้เอาตรงขา ห้า นาที เอาตรงหลัง นวดตรงหลัง สิบ นาที ปรับได้เลยค่ะปรับระบบได้หมดเลยแล้วก็
อืมอืมโอเค
เลเวลอาจจะเอาระดับ หนึ่งถึงเก้า หรือแต่ถ้ารุ่นใหม่มันจะ หนึ่งถึงศูนย์เก้าเก้า ก็คือถึง เก้าเก้า ค่ะ มันจะแบบว่า โอ้โห ไฮเทคมากๆค่ะ
ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นรุ่นเก่าแล้วครูเก็บไม่ขายแล้วค่ะ รุ่นนี้นะคะ นะคะ
อ๋อ เดี๋ยวจะเอารุ่นใหม่มาขาย
เพราะว่ามันหมด ใช่ไม่ใช่ค่ะ เพราะหมดแล้ว
อ๋อ หมดแล้ว
ขายจนหมดแล้ว
อืม
ขายจนหมดแล้วค่ะ แต่รุ่นใหม่นี่ค่ะเขาปรับระบบใหม่ทั้งหมดนะคะ
เยี่ยมเลยค่ะ
สวยงามมากค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ พลิ้วค่ะ พลิ้ว หลับเลยนะคะอื้อฮือ
หลับเลยค่ะไม่เจ็บเลย หลังนวดไม่มีการเขาเรียกอะไรอะช้ำไม่มีนะคะ ไม่มี ใครที่เป็นรองช้ำที่ขาก็หายนะคะรักษาได้หมดนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม เยี่ยมเลย อืม อย่างงี้อะถ้า
เข่าเสื่อม
ครูเก๋คะ อย่างเงี้ย เหมือนเราก็เหมือนเราเอาเข็มหลายๆร้อยอันไปปัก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 ไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม โอเคค่ะ แต่อันนี้มันดีตรงที่เป็นถุงมือเนาะ มันแบบว่ามันต้องเสี่ยงเวลาเข็มหลุด
Safe ใช่
<laughs> เข็มหลุดแต่ว่า
แล้วก็ปลอดภัยนะคะ
ใช่ไหมคะ
นี่เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ
เยี่ยมเลย
คุณลูกค้าก็สบาย
พ
คุณหมอก็พิ้วไม่ต้อง
ิว